หมายความว่าในขณะที่ยังไม่สามารถจะควบคุมจิตให้อยู่กับลมหายใจได้
ครับ
แล้วก็จะต้องฟังธรรม
ครับ
จะสามารถฟังธรรมไปพร้อมๆกันได้ไหม
อ่า
ก็การที่จะต้องฟังธรรมะที่เป็นการอธิบาย เพื่อให้เกิดความเข้าใจในเรื่องของหลักธรรม แล้วก็จะมาเป็นการประกอบความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติ อย่างนี้มันก็ผู้ปฏิบัติก็ควรที่จะต้องฟัง ฉะนั้นในขณะที่ฟังก็รวบรวมสมาธิอยู่ในการฟัง และในขณะเดียวกันเรายังหายใจอยู่ แล้วก็เราก็เองก็ไม่ต้องเขียนไม่ต้องทำอะไรเพียงแต่ฟังอย่างเดียว เพราะฉะนั้นก็ลองกำหนดจิตให้รู้อยู่กับลมหายใจ เป็นระยะระยะเท่าที่เราสามารถจะทำได้ เราไม่สามารถจะทำให้มันติดต่อกันได้ ก็เท่าที่เราสามารถจะทำได้ แต่ก็รวบรวมจิต เรียกว่าสมาธิข้างหน้าต้องพุ่งไปอยู่ที่การฟัง ฟังให้รู้เรื่องว่าเรื่องนี้กำลังพูดอะไร แล้วเราเข้าใจหรือไม่เข้าใจอย่างไร สาระแก่นสารเป็นยังไง และอันที่สองก็พยายามรู้ลมหายใจไปพร้อมๆกันด้วย เท่าที่สามารถจะทำได้
เป็นไปไปได้ไหมครับว่าที่ผู้ถามจะถามตอนที่เวลานั่งสมาธิกันจำนวนมาก แล้วครูบาอาจารย์ก็มักจะสอน ให้วิธีไปด้วยนี่นะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่าระหว่างที่สอนลมหายใจก็ต้องกำหนดหูก็ต้องฟัง สิ่งที่ครูบาอาจารย์สอน ก็เลยทำให้กังวลขึ้นมา
คืออัน คือถ้าหากว่าเป็นชั่วโมงของการปฏิบัติ
ครับ
ไม่ใช่เป็นชั่วโมงการบรรยายธรรมนะคะ
ครับ
ทีนี้ก็จะมีการพูดอย่างนั้นเรียกว่าเป็นการพูดนำกรรมฐาน
ครับ
หรือบางทีก็เรียกว่าบอกบทกรรมฐาน ซึ่งผู้ปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยบางคนที่สามารถจะตั้งใจปฏิบัติได้เร็ว ก็ทำไปได้เลยก็มี ถ้าหากว่าสามารถทำไปได้อย่างนี้ไม่ต้องมาสนใจ ไม่ต้องไม่ต้องมาสนใจกับคำที่เขาเรียกว่าบอกบทกรรมฐาน บอกบทกรรมฐานก็คือการที่จะช่วยเรียกจิต คือเรียกความตั้งใจ เรียกสมาธิของผู้ที่มักจะปล่อยสมาธิให้มันกระจายไปกับความคิดความรู้สึก แล้วจิตก็ไม่สามารถจะอยู่กับลมหายใจ นี่ก็ เรารู้ว่าผู้ปฏิบัติควบคุมตัวเองไม่ได้ ผู้สอนผู้อบรมก็จะช่วย ด้วยการพูดเพื่อที่จะ ให้เกิดสติ แล้วก็อย่างเหมือนเหมือนอย่างเช่นว่าให้ระลึกถึงอนิจจังว่าทุกอย่างที่ผ่านมาเป็นอะไรให้เกิดจิตใจเศร้าสลด สลดแล้วก็สนใจในเรื่องของธรรมะ จิตก็จะได้สงบกลับมาอยู่กับลมหายใจ เพราะฉะนั้นการพูดอย่างนี้ก็เพื่อประโยชน์แก่ผู้ที่ปฏิบัติไม่ได้ ควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่ผู้ใดที่ควบคุมได้แล้วก็ไม่ต้องสนใจ ก็คงกำหนดจิตอยู่กับลมหายใจต่อไป
ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสร้างสถาปโลกให้ยืนยงปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบอนจ ครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันที่คาดกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัยแปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัยแปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี